สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลวันนี้ดิฉันรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาล มีโฆษกมาร่วมจัดรายการแล้วนะคะโฆษกท่านใหม่ที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือดอกเตอร์ธนกรวังบุญคงชนะค่ะ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีรองการด้วยนะฮะวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็มีเรื่องที่ทาง ทีมโฆษกนะครับจะต้องมาชี้แจงเพื่อแจงให้เคลียร์ตามประเด็นของรายการวันนี้มีอยู่ สี่ห้า เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของความคืบหน้า การดำเนินคดีกับผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์นะครับ เรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายนะครับ เรื่องที่สามเป็นเรื่องของธนบัตรปลอมระบาดหนักนะครับเป็นเรื่องเรื่องนี้นะสำคัญนะเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ห่วงใยนะครับ เรื่องที่สี่นะครับเป็นเรื่องของกรณีวัคซีน Pfizer นะครับในเด็ก สิบสอง ปีนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการชุมนุมในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ผมขอเข้าเรื่องแรกนะครับในเรื่องของการดำเนินคดีกับ ผู้กำกับเมืองนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้ความสำคัญนะครับ และก็ สิ่งแรกก็คือท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องขอบคุณนะครับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับที่สามารถจับกุม คนร้ายได้นะครับ และก็ ส่วนการดำเนินการสอบสวนก็จะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ แต่ว่ารัฐบาลเองนะครับก็จะต้องยึดหลักความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ เป็นขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ ซึ่ง ในกรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำผิดนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยท่านนายกก็ยืนยันเสมอนะครับว่าจะต้องลงโทษอย่างสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็จับตาดูอยู่นะครับ
ค่ะเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องสืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวละค่ะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปใช้การกระทำการรุนแรงไปทรมานผู้ผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดเนี่ยภาคประชาสังคมก็ตั้งคำถามขึ้นมามากทีเดียวว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีกฎหมายที่ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายสักทีหนึ่งนะคะล่าสุดทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ได้ทำจดหมายออกมาเร่งรัดให้รัฐบาลผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในร่างกฎหมายฉบับนี้ไปแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะคะและขณะนี้ร่างฉบับนี้ก็ได้ส่งให้ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยพิจารณาและทาง คณะกรรมการผู้ประสานงานสามฝ่ายของสภาก็ได้แจ้งมายังรัฐบาลแล้วว่าจะบรรจุเรื่องนี้ให้เป็นวาระเร่งด่วน หมายความว่าเปิดประชุมสมัยหน้าในเร็วๆนี้ก็จะหยิบยกร่างพรบฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาในวาระที่หนึ่งหรือว่าวาระรับหลักการนั่นเอง ขออธิบาย สั้นๆนะคะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่จะคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการกระทำทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อป้องกันและปราบปราม แล้วก็จะรวมไปถึงการเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำในลักษณะดังกล่าว รวมถึงการขจัดปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรง และสร้างหลักประกันความเป็นธรรมแก่ประชาชน หลักในการยกร่างกฎหมายฉบับนี้เราก็ยึดหลักสากลนะคะ เมื่อผ่าน สภาไปแล้วในอนาคตประเทศไทยก็จะได้มีภาพลักษณ์ที่เป็นที่ยอมรับว่ากฎหมายแต่ละฉบับของเราก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขเทียบกับในนานาประเทศได้ และก็ไม่ใช่เฉพาะร่างกฎหมายฉบับนี้ทั้งนั้นนะคะ รวมถึงกฎหมายนี้ก็จะเป็นหลักประกันว่าไม่มีการงดเว้นการลงโทษแก่บุคคลใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดหน่วยงานไหน มีตำแหน่งสูงแค่ไหน ทุกคนก็จะต้องได้รับโทษเมื่อกระทำความผิดค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าสภาก็เพิ่งดำเนินการไปนะครับผมมีอีกเรื่องนะครับก็ เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะต้องระมัดระวังนะครับ เมื่อเช้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้ แจ้งฝากเตือนนะครับในเรื่องของธนบัตรปลอมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ ช่วงนี้ระบาดหนักนะครับก็มีการทำธนบัตรปลอมออกมาจำหน่ายนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็วันนี้เองนะครับก็ไประบาดไปถึงนครศรีธรรมราชและพื้นที่ภาคใต้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับและก็บุคคลที่กระทำความผิดนะครับก็ มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะมาตราสองสี่ศูนย์นะครับผู้ใดทำปลอมนะครับซึ่งเงินตรานะครับไม่ว่าจะเป็นปลอมขึ้น ให้เป็นเหรียญกระสาบนะครับธนบัตรหรือสิ่งอื่นใดๆนะครับที่รัฐบาลออกใช้หรือใช้อำนาจออกใช้หรือทำปลอมซึ่งธนบัตรของรัฐบาลหรือใบสำคัญสำหรับดอกเบี้ยพันธบัตรนั้นๆนะครับต้องระวังโทษจำคุกนะครับตลอดชีวิตนะฮะซึ่งโทษสูงมากนะครับหรือจำคุกตั้งแต่สิบปีถึงยี่สิบปีและก็มีการปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีความผิดตามมาตราสองสี่หนึ่งนะครับตามผิดตามมาตราสองสี่สี่อีกนะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกเป็นห่วงนะครับเพราะว่าขณะนี้มันเริ่มระบาดแล้วนะครับยิ่งพี่น้องประชาชน ยากลำบากอยู่นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับนี่คือความห่วงใยจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับครับผม
ค่ะต่อด้วยเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุเกิน สิบสอง ปีขึ้นไป ที่ผ่านมานโยบายของรัฐบาลก็คือการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ประชาชนผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เจ็ด โรค ผู้ปกครองก็ถามกันเข้ามาค่ะว่า แล้วเด็กๆที่อายุน้อยๆต่ำกว่า สิบแปด เนี่ยจะได้รับการฉีดวัคซีนไหม เพราะเด็กก็จะต้องไปโรงเรียนก็ต้องมีการรวมกลุ่มทางสังคม ชี้แจงให้ชัดๆอย่างนี้นะคะว่าวัคซีน Pfizer เนี่ยเป็นวัคซีนที่ได้รับการยอมรับที่จะฉีดให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการจัดซื้อวัคซีน Pfizer วันนี้เราได้ลงนามจัดซื้อไปแล้ว สามสิบ ล้านโดส ซึ่งใน สามสิบ ล้านโดสเนี่ยก็จะทยอยเข้ามา เริ่มเข้ามาตั้งแต่เดือน ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม เพราะฉะนั้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นช่วงที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการจะบริหารจัดการการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนที่อายุ สิบสอง ถึง สิบแปด ปี ซึ่งตัวเลขในวันนี้เนี่ยก็มีอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านกว่าคนนะคะ ก็จะมีการทยอยฉีดให้เมื่อวัคซีน Pfizer เข้ามา ส่วนณเวลานี้ก็ได้เริ่มมีการฉีดให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแล้วก็คือ สิบสอง ถึง สิบแปด เป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เจ็ด โรคนะคะ ก็เช่นเดียวกับผู้ที่ประชาชนโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องกังวลนะคะว่ารัฐบาลดูแลคนทุกกลุ่มอย่างแน่นอนค่ะ
ครับก็เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับก็อยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการชุมนุมนะฮะ การแสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองนะครับในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าการชุมนุมในช่วงที่มีพรกฉุกเฉินและก็มีพรบควบคุมโรคนะครับมันผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะฝากไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมคาร์ม็อบนะครับไม่ว่าจะเป็นบก.ลายจุดนะครับหรือคุณณัฐวุฒิใสเกลือนะฮะว่าการชุมนุมมันผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้เห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ในการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย ประชาชนเนี่ยก็เฝ้ามองอยู่นะครับว่า สถานการณ์โควิดเนี่ยก็เริ่มคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะครับมียอดผู้ป่วยเนี่ยหายกลับบ้านเนี่ยมากติดต่อกันแซงหน้าผู้ติดเชื้อแล้วนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ติดเชื้อก็ลดน้อยลงนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาโควิดในครั้งนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการชุมนุมต่างๆเนี่ยก็ตำรวจเองจะต้องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากไปยังกลุ่มม็อบด้วยนะครับ
และสัปดาห์หน้าเชิญชวนท่านผู้ชมติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีก ห้า ท่านนะคะ ความเห็นต่างใดๆ ข้อวิพากษ์วิจารณ์นำเข้าสู่การอภิปรายในสภา รัฐบาลพร้อมที่จะให้ข้อมูลชี้แจงทุกอย่างให้กระจ่างเพื่อความสบายใจของทั้งเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านและพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับวันนี้ก็รายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกก็หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ